ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ต้องปัดฝุ่นเพิ่ม สิทธิชัยยอมรับห่างเวทีมวยไทย ออกอาวุธยังติดขัด ยอมรับ “เอ็ดดี ศอกสั่งได้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องยอมรับห้องเครื่องยังติดขัด หลังห่างหายกติกามวยไทยไป สอง ปี ออกอาวุธได้ไม่เต็มร้อย พร้อมให้เครดิต “เอ็ดดี อาบาโซโล ลับศอกมาดีเกินคาด สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเปิดใจหลังชนะคะแนนเอกฉันท์ “เอ็ดดี อาบาโซโล ภายใต้กติกามวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ในศึกวันลุมพินี ยี่สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวยอมรับรูปเกมยังไม่ได้ดังใจ ลืมออกอาวุธที่ถนัด แถมคู่แข่งศอกแม่นเหมือนสั่งได้ ถือเป็นการปัดฝุ่นแม่ไม้มวยไทยกลับมาชกนวมเปิดนิ้ว สี่ ออนในรอบ สอง ปี ของกำปั้นชาวบุรีรัมย์วัย สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในนักชกที่เหล่าแฟนๆหมัดมวยต่างรอคอยให้สิทธิชัยได้กลับมาโชว์ฝีมือให้เห็น โดยสิทธิชัยเปิดใจว่าศึกนี้ตื่นเต้นกว่าที่เคย พอได้กลับมาชกต่อหน้าแฟนๆชาวไทยบนสังเวียนลุมพินีที่แจ้งเกิด บวกกับยังติดกับกติกาคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งทำให้ออกอาวุธมวยไทยได้ไม่ครบเครื่องตามที่เตรียมมา ผมห่างหายจากมวยไทยไปนานเลยรู้สึกว่าไม่คุ้นชินเท่าไหร่ ไฟต์นี้ผมไปแลกศอกกับ “เอ็ดดี มากเกินไปจนลืมอาวุธที่ถนัด เตะต่อยแข้งซ้าย อีกอย่างคือผมตื่นเต้นมากๆด้วยครับ ที่ได้กลับมาชกในเมืองไทย และมีแฟนๆมาเชียร์กันเต็มสนาม ปกติผมชกแต่ต่างประเทศก็จะไม่ได้มีเสียงเชียร์ขนาดนี้ด้วยครับ ในช่วงกลางยกแรกผมไปรับศอกเขาเยอะ ทั้งศอกซ้ายศอกขวา ผมตั้งรับไม่ทันเลยครับ พอในช่วงยกสองก็เริ่มรู้ตัวว่ามีแผลแตกมีเลือดไหลออกมาค่อนข้างเยอะ ตอนที่กรรมการเช็คแผลก็มีหวั่นๆที่กรรมการจะจับแพ้อยู่บ้าง แต่ดีที่กรรมการให้ผมชกต่อได้ พอจบครบสามยก ผมก็มั่นใจว่าผมชนะเขาทุกยกนะครับ เพราะผมเป็นคนเปิดเกมเดินเข้าทำตลอด ส่วน “เอ็ดดี เตรียมศอกมาดีมากครับ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ มีหลายรูปแบบทั้งศอกซ้าย ศอกขวา ศอกกลับ และถือว่าแม่นเลยครับ ซึ่งผมเองก็หายจากมวยไทยไปนาน การบล็อกศอกก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ แม้จะพอใจที่เป็นฝ่ายได้รับการชูมือ แต่สิทธิชัยก็ยอมรับว่ายังโชว์ฟอร์มได้ไม่น่าประทับใจเท่าที่ควร ซึ่งเจ้าตัวมองว่าจะดีกว่ามากหากมีโอกาสได้ขึ้นชกในกติกามวยไทยอีกเรื่อยๆ ผมก็ค่อนข้างพอใจที่ชนะในไฟต์นี้ แต่ก็ยังไม่ได้ดั่งใจครับ เพราะผมเองก็หยุดไปนาน ลืมอาวุธที่เตรียมไปทั้งแข้งทั้งเข่าอาวุธยาวๆ มัวไปสนใจแต่หมัดกับศอก พยายามจะแลกมากเกินไปครับ แต่ถ้ามีโอกาสได้ชกบ่อยๆ น่าจะดีกว่านี้ครับ แฟนกีฬาสามารถติดตามอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันของสิทธิชัยได้ที่นี่ Penklang Channel และโซเชียลมีเดียของวันทุกช่องทาง ขอบคุณมากครับ